เขามารังแกหนูก่อน แล้วหนูก็เลยวิ่งหนีเขาล้มเองนะคะ หนูไม่ได้ทำอะไร
เธอดูหน้าลูกฉันสิบาดเจ็บขนาดเนี้ยยังจะมาแถอีก
คุณโมใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไล่มันออกเองค่ะ
นี่ เรื่องยังไม่เคลียร์เลย คุณไล่น้องสาวฉันออกได้ยังไง
ไม่เจียมตัวเลยนะ ไม่รู้จักคุณโมโตเหรอ รวยขนาดเนี้ย วันหนึ่งเขาหาเงินได้มากกว่าเงินทั้งปีของเธอซะอีก
เงินเยอะหรือน้อย มันตัดสินคนได้ขนาดนี้เลยเหรอไร้จรรยาบรรณจริง
ชั้นเรียนของเราอะไม่มีใครไม่ใช่ลูกเศรษฐีหรอกนะ มีแต่น้องเธอนั่นแหละลาออกไปจากโรงเรียนนี้ได้ยิ่งดี
เข้ามา
ผู้จัดการบอล
ตั้งแต่วันนี้ไปสัญญาของคุณโมและบริษัทถือว่าเป็นโมฆะ
ได้ครับคุณหนู เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ผู้จัดการบอล
ผอ
หุบปากไปซะ เธอกล้าดียังไงทำแบบนี้กับท่านประธานเจพลอย
ฮะผอคะคุณคงไม่ปล่อยให้ครูตะกะป่วยแบบนี้มาสอนนักเรียนหรอกนะคะ ถ้าคนอื่นรู้เข้าจะเสียชื่อเสียงของคุณและโรงเรียนแย่เลยนะ
ครูแบบนี้ผมไล่ออกแน่ๆส่วนเธอออกมากับฉัน
ต่อไปก็คิวเธอแล้วแหละ